ครับ วันนี้ครับผมจะมา unbox ปิกอัพ Biggnus นะครับ ผมสั่งเป็น ดูดิแพ็คเขาแพ็คมาสวยมากครับแบบเขาแพ็คมาดีมากเลย แพ็กเกจมาดีมาก นี่ผมสั่งเป็น เอ่อให้เขาทำเขาเรียกอะไรเอียดแล้วเอ้ทำ relic ครับ สวยครับสวย เดี๋ยวเรื่องเสียงนะผมจะมารีวิวให้ฟัง ทีหลังครับหน้าหยิก พอดี กีตาร์ตัวนั้นส่งไปทำสีอยู่ ครับ ดูครับในกล่องก็จะมี เป็นโน้ต นี่เป็นสเปคนะครับ นี่ตัว neck ครับ แปดจุดหนึ่ง เค นี่ตัวบิดนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ เดี๋ยว เรื่องเสียงเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีนะครับ ดีกีตาร์ส่งไปทำ สีอยู่ ขอบคุณครับ